ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Bao rin นะครับ กับบรรยากาศ บนทางด่วนนะครับ วันนี้จะพาขึ้นทางด่วน ครับ ทางด่วน กาญจนาภิเษกนะครับ ตรงนี้คือด่านบางขุนเทียนนะครับ ทางด่วนเส้นนี้นะครับ ก็จะไปนู่นนะครับ ไปพระประแดงไป สุขสวัสดิ์ไปบางนานะครับ หรือว่าจะไปสุวรรณภูมินะครับ สมุทรปราการนะครับ อันนี้คือสะพานกาญจนาภิเษกนะครับที่ ยามเช้านะครับ แสงแดดก็สาดส่องเข้ามานะครับ ก็จะย้อนแสงหน่อย นะครับสำหรับสะพานกาญจนาภิเษก เดี๋ยวขากลับนะครับ ตอนช่วงกลางๆนะครับ เดี๋ยวจะย้อนกลับมา เก็บบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ให้พี่น้องได้ดูกัน ทั้งไปทั้งกลับนะครับสำหรับสะพานกาญจนาภิเษก ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เป็นสะพาน ที่สร้างล่าสุดนะครับ ก่อน ที่จะลงทะเลนะครับ สะพานตรงนี้ หรือว่าเป็นสะพานปากอ่าวเลยนะครับ ผมก็จะออกซ้ายนะครับ ลงสะพานมาแล้วจะออกซ้ายไปทางสะพานภูมิพลนะครับ ไปทางพระราม3หรือว่าปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ไปทางนี้ ก็จะไปออกที่ด่านปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ จะพาเพื่อนๆพี่น้อง ขึ้นไปเที่ยวบนสะพานภูมิพลนะครับ1กับ2ไปดูครับว่าบรรยากาศ ช่วง นี้จะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตรงนี้ก็คือด่าน ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ เข้ามาจากฝั่งบางขุนเทียนนะครับ ก็มาออกตรงนี้นะครับ คืนบัตร ชำระเงินนะครับ ก็35 บาทนะครับ สำหรับค่าทางด่วนที่ขึ้นมาจาก ต่างระดับบางขุนเทียนนะครับ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาข้ามสะพานกาญจนาภิเษกนะครับ มาออกตรง ปู่เจ้านะครับ จะไปขึ้นสะพานภูมิพล ไปลงพระราม3นะครับ นี่ครับถ้าออกซ้ายไปนะครับ ก็จะไป ถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ถ้าชิดขวาสองช่องขวานี่ก็จะไป สุขสวัสดิ์พระราม3หรือว่าสะพานภูมิพลนะครับ ต้องบอกว่าบรรยากาศสวยงามนะครับนี่ครับโอ้โห สะพานโค้งเลยนะครับ มองไปข้างหน้านะครับก็จะเห็นสะพานภูมิพลนะครับหรือว่า ชื่อเดิมนะครับสะพานวงแหวนอุตสาหกรรม นะครับสะพานตรงนี้ก็จะไปลงนู้นนะครับถนนพระราม3หรือว่าไปลงตรงสุขสวัสดิ์ก็ได้นะครับ ไปลงพระราม3ก็จะเป็นแยกอุตสาหกรรมนะครับแยกวงแหวนอุตสาหกรรม ต้องบอกว่าถนนนี่โล่งครับรถไม่มีเลยนะครับรถน้อย ขับสบายครับนี่มีมอไซค์วิ่งขึ้นด้วยนะครับ มอไซค์ขึ้นได้นะครับ เห็นขึ้นอยู่เรื่อยนะครับมอไซค์ <laughs> แต่ก็ไม่มากนะครับ เป็นไงครับสะพานภูมิพลนะครับภูมิพล2นะครับโอ้โหต้องบอกว่าสวยงามจริงๆครับช่วงนี้ นี่ครับท้องฟ้าก็สดใสนะครับ สวยงาม ไม่มีฝุ่น PM 2.5 นะครับช่วงนี้ ก็มองไปไกลๆนะครับก็จะเห็นตึกข้างหน้า มุม สูงนะครับ มองไปข้างหน้าโน้นนะครับก็จะเห็นตึกสูงเยอะแยะเลยนะครับใจกลางกรุงเทพ ออกซ้ายนะครับถนนสุขสวัสดิ์ ผมตรงไปครับจะไปพระราม3ก็จะขึ้น ภูมิพล1นะครับยาวไปนะครับนี่คือสะพานภูมิพล1เป็นสะพานที่ข้ามมาจากฝั่งพระราม3นะครับ เขตยานนาวานะครับ ข้ามมายังฝั่ง สมุทรปราการนะครับหรือว่าฝั่ง ปู่เจ้า นู่นครับมองไปข้างหน้านะครับก็จะเห็นตึกสูงเยอะแยะไปหมดนะครับ ต้องบอกว่า ท้องฟ้าสดใสนะครับถึงจะมองเห็นได้สวยงามนะครับ นี่ครับโอ้โห ฝั่งทางกรุงเทพนะครับตอนนี้ผมขึ้นสะพานภูมิพลมาจากฝั่งสมุทรปราการ เดี๋ยวก็จะย้อนกลับมาอีกนะครับ ลงไปตรงวงแหวนนะครับตรงแยก วงแหวนอุตสาหกรรมแล้วก็จะยูเทิร์นกลับมาขึ้นสะพานภูมิพลอีกรอบหนึ่ง พาพี่น้องเที่ยวนะครับ ถนนหนทางนะครับ ในช่วงโควิด -19 กำลังระบาดนะครับว่า ถนนก็จะดูโล่งนะครับรถไม่ค่อยเยอะ ขับสบาย นี่ครับผมกลับรถมาแล้วนะครับผมก็จะไปขึ้นสะพานภูมิพลอีกครั้งหนึ่งนะครับกลับไปทางเดิมนะครับ ก็จะกลับไปทาง สะพานกาญจนาแล้วก็จะไปออกที่ บางขุนเทียนเหมือนเดิมนะครับ ฝั่งทางนี้ก็ท้องฟ้าก็สดใสนะครับ ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ไม่ย้อนแสงนะครับ สะพานภูมิพลนะครับ ก็จะเปิดใช้อย่างเป็นทางการนะครับ เมื่อวันที่ 5 ธันวาคมนะครับ พ.ศ. 2549 นะครับสำหรับสะพานภูมิพล 1 และ 2 นะครับ หรือว่าสะพานวงแหวนอุตสาหกรรมนี่แหละครับ สะพานเดียวกัน ต้องบอกว่าขับสบายจริงๆครับ นี่เช้าวันอาทิตย์นะครับ พาเพื่อนๆพี่น้อง นั่งรถเที่ยวไปด้วยกันนะครับ จะมีป้ายบอกทางนะครับ ออกซ้ายไปก็จะไปลงสุขสวัสดิ์นะครับ แต่ว่าต้องข้าม แม่น้ำเจ้าพระยาไปก่อนนะครับ มีรถวิ่งอยู่ไม่กี่คันเองนะครับ นี่ มีรถผมแล้วก็มีแท็กซี่นะครับ ไปอีกแล้วหนึ่ง นี่ครับสะพานภูมิพล1นะครับ ย้อนกลับมาทางเดิมนะครับ สวยงามจริงๆครับ ถนนก็สวยนะครับ ไม่มีรถเลยนะครับ นี่จังหวะนี้ นะครับ สวยงามจริงๆ สะพานภูมิพล มีรถแท็กซี่จอดเสียอยู่คันหนึ่งนะครับ ออกซ้ายนะครับ ก็จะลงสุขสวัสดิ์ ตรงไปก็จะไป ปู่เจ้าสมิงพรายกาญจนาภิเษกนะครับ ไปบางนานะครับ ก็จะไป ขึ้นทางด่วนอีกนะครับ นี่ครับสะพานภูมิพล2เป็นสะพานแบบขึงนะครับ7ช่องจราจรนะครับ ถือว่าเป็นสะพานที่สวยงามอีกเส้น อีกสะพานหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยขึ้นมานะครับ สะพานภูมิพล ยิ่งบรรยากาศช่วงนี้นะครับท้องฟ้าสดใสรถไม่เยอะนะครับ ก็ยิ่งทำให้เราดูสวยงามนะครับ นี่คือภาพมุมสูงนะครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นทางฝั่งของ สมุทรปราการนะครับ หรือว่า สำโรงปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ถนนปู่เจ้าสมิงพราย ออกซ้ายไป ตรงไปก็กาญจนาภิเษกนะครับ พระราม2บางนานะครับ ตรงไป คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ ให้พี่น้องดูกันแบบเพลินๆไปเลย นี่ครับบางจังหวะนะครับโอ้โหท้องฟ้าสดใสนะครับ มองไปไกลๆนี่สวยงามนะครับ ฝุ่น PM 2.5 นะครับก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับช่วงนี้ ผู้คนก็ไม่ค่อยออกจากบ้านนะครับ บาง สถานที่เขาก็หยุดงานกันนะครับ ข้างหน้านะครับก็จะเป็นด่านนะครับรับบัตร เข้าไปในทางด่วนนะครับผมก็จะเข้าไป ทางด่วนนะครับจะไปขึ้นทางด่วนกาญจนานะครับจะไปออก พระราม2หรือว่า บางขุนเทียนนะครับ ก็รับบัตรอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อกี้จ่ายไปแล้ว35 บาทตอนนี้ก็เข้ามาใหม่นะครับก็ไปออกอีกทีหนึ่งก็ ที่เดิมนะครับก็จะ35 บาท เหมือนเดิมนะครับ บางนานะครับออกซ้ายนะครับ พระราม2ออกขวานะครับ ก็ผมจะไปทางพระราม2นะครับไปขึ้นสะพานกาญจนาภิเษก สะพานที่ใหญ่แล้วก็สูงนะครับ ไปทางนี้นะครับก็จะลอดใต้ตัวสะพานไป แล้วก็จะไปโค้งขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือสะพานกาญจนาภิเษกนะครับสะพานที่ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ที่สร้างล่าสุดนะครับเปิดใช้เมื่อปีพ.ศ. 2550 นะครับ เปิดช้ากว่าธนาคาร สะพานภูมิพล 1 ปีนะครับ นี่ครับสะพานกาญจนาภิเษก เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2547 นะครับ เปิดใช้ปี 50 นะครับ เป็นสะพานที่สูงนะครับจากระดับน้ำทะเลก็ 52 เมตรนะครับ เรือใหญ่นี่สามารถผ่านได้สบายนะครับ ขึ้นมาแล้วครับสะพานกาญจนาภิเษกนะครับโอ้โหต้องบอกว่า สวยงามครับ นี่ครับเป็นสายสลิงนะครับสีขาวนะครับสายเคเบิลสายสลิงนะครับ หรือว่าสายขึงนี่แหละครับ เป็นสะพานแบบขึงนะครับ6ช่องจราจรนะครับ ไปกับฝั่งละ3แล้วก็มีช่องฉุกเฉินอีก1ช่องนะครับฝั่งซ้าย นี่ครับโอ้โหต้องบอกว่าสวยงามจริงๆ วันนี้พาเพื่อนๆพี่น้องนะครับมาเที่ยวนะครับ ขึ้นสะพานที่ สูงนะครับแล้วก็ใหญ่ ทำให้เราได้เห็นภาพมุมสูงไปด้วยนะครับข้างหน้านู้นนะครับ แถวสุขสวัสดิ์นะครับ หรือว่าแถวสมุทรปราการนะครับฝั่งทางซ้าย ครับออกซ้ายก็จะไปสุขสวัสดิ์นะครับตรงไปก็พระราม2บางแคนะครับสมุทรสาครนะครับ สำหรับ ถนนกาญจนาภิเษกนี้นะครับก็จะ เริ่มต้นจากสมุทรปราการนะครับไปสิ้นสุดที่จังหวัด พระนครศรีอยุธยานะครับหรือว่าบางปะอิน ระยะทางก็100 กว่ากิโลนะครับ ก็ถือว่าเป็น ทางหลวงหมายเลข9นะครับ ถนนกาญจนาภิเษก ตัดผ่านนะครับย่านฝั่งธนนะครับจากสมุทรปราการผ่าน ฝั่งธนของกรุงเทพมหานครนะครับไป ผ่านอำเภอบางบัวทองอำเภอบางใหญ่นะครับไป สิ้นสุดที่อำเภอบางปะอินนะครับ หรือว่าถนนสายเอเชียนะครับถนนพหลโยธินเลย ก็ดูกันไปยาวๆครับวันนี้ โอ้คลิปนี้เป็นคลิปที่ยาวมากนะครับ20 นาทีนะครับ มาดูบรรยากาศแบบสบายๆนะครับสองข้างทางก็ไม่ค่อยมีตึกสูงนะครับแถวนี้ ส่วนมากก็จะเป็นที่ว่างนะครับเป็นหมู่บ้านจัดสรร นะครับ เป็นกรุงเทพรอบนอกนะครับอาจจะไม่ได้เป็นไม่ได้อยู่ใจกลางเมืองนะครับ เป็นเส้นทางที่เชื่อมกันนะครับระหว่างสมุทรปราการ กรุงเทพนะครับไปนู่นนะครับบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีไปออก ปทุมธานีนะครับแล้วก็ไปที่ อยุธยานะครับไปออกนู่นเลยครับ ถนนพหลโยธินไปสระบุรีได้เลยนะครับเส้นนี้ยาวไปเลยนะครับไม่ต้องเลี้ยวไหนตรงไปเลยนะครับ ไม่มีไฟแดงนะครับถนนเส้นนี้ กาญจนาภิเษก วันนี้นะครับวันที่3พฤษภาคมนะครับวันที่ผมถ่ายอยู่นี้นะครับแล้วก็จะอัปโหลดให้พี่น้องได้ดูกันนะครับก็เป็นวันที่ รัฐบาลเขาประกาศปลดล็อกนะครับวาง ร้านค้านะครับหรือว่าตลาดนัดหรือว่าอะไรต่ออะไรหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านตัดผมนะครับหรือว่าร้านค้าร้านอาหาร ร้านเหล้าร้านเบียร์หรือว่า อะไร ก็ปลดล็อกนะครับให้ขายได้แล้วนะครับ แต่ว่าไม่ให้นั่งกินอยู่ที่ร้านนะครับต้องซื้อไปกินที่บ้าน นะครับ ก็ถือว่าเริ่มจะคึกคักขึ้นมาหน่อยนะครับวันนี้ นี่ครับบรรยากาศสวยงามจริงๆ พี่น้องท่านใดนะครับว่างๆนะครับเช้าวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับขับรถมาเที่ยวได้นะครับ สำหรับทางด่วน พระราม2พระประแดงนะครับ จะไปสนามบินสุวรรณภูมิก็ได้นะครับสำหรับเส้นนี้ ไปบางนาไปนู่นนะครับไปถึงชลบุรีก็ได้นะครับ แต่ทางนี้ผมวิ่งเป็นฝั่งขา ออกนะครับไม่ใช่เป็นฝั่งขาเข้า อาจจะว่าเป็นฝั่งขา เข้าหรือขาออกดีนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็วิ่ง จะไปทางเส้นบางแคแล้วนะครับพระราม2นะครับ มาจากสมุทรปราการ โล่งครับรถไม่มีนะครับ ก็ยาวไปครับ วันนี้พากันดูแบบยาวๆเลยนะครับ 2-3 วันนะครับไม่ได้ลงคลิปก็วันนี้ก็ให้ พี่น้องดูกันแบบ เต็มที่ไปเลยนะครับ แบบ ไม่ตัดต่อกันเลยทีเดียวนะครับนี่ ก็มีรถบรรทุกวิ่งอยู่นะครับแต่ไม่มากนะครับ รถเก๋งรถกระบะรถ ต่างๆนะครับก็ยังถือว่าปริมาณรถยังน้อยอยู่นะครับ หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับถ้า ปลดล็อก นู่นนี่นั่นเยอะๆนะครับรถก็จะออกมาวิ่งเยอะขึ้นนะครับ หลายๆอย่างก็จะกลับมาคึกคักนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ ผู้ติดเชื้อเพิ่มรายใหม่ของประเทศไทยเราก็น้อยลงนะครับ ถือว่าต่ำ10แล้วนะครับผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับก็ ไม่มีคนเสียชีวิตด้วยนะครับ 2-3 วันมานี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นการดีนะครับประเทศไทยเราก็จะได้กลับเข้าสู่ภาวะปกติสักทีนะครับนี่ครับรถบรรทุกโอ้โหวิ่งกัน 2-3 ช่องเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางออกแล้วนะครับ ถ้าตรงไปนะครับก็จะไปบางแคนะครับบางแคไปปิ่นเกล้าไป บางบัวทองนะครับ แต่ผมจะออกไปทางซ้ายนะครับไปทางสมุทรสาครนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับก็จะ เก็บบรรยากาศถนนพระราม2นะครับให้พี่น้องดูว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ช่วงโควิดนะครับเขาอาจจะได้ มีเวลาทำได้ เร็วขึ้นนะครับเพราะว่ารถวิ่งน้อยลงนะครับสำหรับถนนพระราม2เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องดูกันอีก ครั้งหนึ่งนะครับในคลิปต่อไปนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นทางออกนะครับทิศขวาก็จะไปดาวคะนองนะครับ มาทางซ้ายทางนี้ก็จะไป สมุทรสาครหรือว่าไปออกพระราม2นะครับ นี่ครับ ก็มาจ่ายตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนออกอีก35 บาทนะครับ ถือว่าวันนี้ลงทุนไป70 บาทนะครับพาเพื่อนๆพี่น้อง นั่งรถเที่ยวนะครับบรรยากาศกรุงเทพรอบนอกนะครับวันนี้ สะพานกาญจนาภิเษกกับสะพานภูมิพล1และ2นะครับ หวังว่าคงจะถูกอกถูกใจนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอล่ำลากันไปก่อนนะครับขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง Bao Rin สวัสดีครับ